How you like that? Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now.
คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบคายด้วยนะฮะแต่ผมต้องบอกกันเลยว่าเรื่องนี้ต้องมั่วแน่นอนหรือไม่ก็ตรงแน่นอนอย่าแกล้งในบ้านในโรงเรียนนะผมด้วยปรารถนามาจากผมแล้วก็ขอโทษด้วยใช้ด้วยนะครับผมสำหรับชมวันนี้ผมไผ่นะครับผมวันนี้ผมจะมาแกล้งเต้ยนะครับผมโดยการแกล้งนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่ออย่าลืมจะชมคลิปใหม่ช่อง Paiwiliam นะครับผมส่วนสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนเฮ้ยยังล้อเล่นวันนี้เราจะมาแกล้งเต้ยกันนะครับผมด้วยการแกล้งด้วยความที่ตอนที่แล้วเราก็จะมีอะไรหลายอย่างที่สิ่งที่คนโสดยังไม่รู้ใช่ครับผมนี่คือการหลอกแบบโคตรง่ายๆมากเลยนะครับผมในวันนี้เราก็จะหลอกโดยการใช้ฟิลเตอร์ของผู้หญิงนะครับผมก็คือนั่นแหละเขาทำมาดีมากแล้วก็เขาทำมาโคตรเหมือนเลยนะผมเหมือนสมจริงนะครับผมแล้วก็วันนี้เราจะมาดูกันว่าการแก้ครั้งนี้ 100% และทำสำเร็จหรือเปล่านะครับผมโอเคเต้ยขอโทษที่ใช้ด้วยนะครับผมโอเคไม่ได้ใจแน่นอนโอเคเอเชียมีใครที่เป็น ผู้หญิงไหมหรือไม่ก็ มีใครไหมที่เหมือนผู้หญิงอ่ะอ๋อต้องแนะนำพีนะคะ เอาเหรอใช่ไหมเอเชียใช่ค่ะแล้วอาจจะนิดนึงนะครับ เด็กมาใหม่นะคะ อ๋อโอเค พี เด็กฝึกงานใหม่ใช่ไหมใช่ โอเคคำถามอยู่ว่า เคยใช้ Snapchat ไหม ที่โทรหาน่ะ ไม่เคยใช้ครับไม่เคยใช้ใช้แต่ Messenger เอาเหรอจริงดิ ใช่ครับ มีฟิลเตอร์หนึ่งที่เป็นใส่ผู้หญิงได้นะ ใส่ผู้หญิงเหรอหน้าผู้หญิงนี่นะ แล้วทำเสมือนด้วยดิอ๋อเหรอจริงดิใช่วันนี้เราจะมีแผนแกล้งนะครับผมด้วยการที่ผมขอ เอเชียให้บอกว่าแนะนำหน่อยว่าหน้าผู้หญิงในเหมือนสุดก็คือพีไงอ้าวเหรอจริงสิครับผมโอเคลองทำเสียงผู้หญิงดิลองทำเสียงผู้หญิงดิอันนั้นน่ะเจ๋งสุดๆแล้วมาเลย โอ้โห โอ้ยกูบอกเลยรอขนาดนี้แม่งมันลิงก์แน่นอนดูดิโคตรสวยเลยอ่ะ <laughs> เราตั้งชื่อว่า โซฟาหรือโซเฟียนะครับผมอ๋อเหรอโอเคสวัสดีนะคะวันนี้เราจะมา ละลายใจ อุ้ย ละลายใจผู้ชายนะครับโอ้หลุดไปแล้วเรียบร้อยโอเคตามแผนนะ เราจะเชิญโน้ตไปหน่อยโน้ตนิดหน่อยนะครับที่จะทำให้เหมือน จะแชร์ location ให้ แต่ในที่นี่แหละ โน้ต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 สวัสดีพี่ทำอะไรอ่ะ อือหือ โอเคเราจะหา location ให้ แต่บอกก่อนนะครับว่ามันชื่อชุดอะไรวะเนี่ยชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาว <laughs> ใช่ไหมโน้ตใช่สิไม่รู้ว่ามีแผนขนาดนี้นั่นแหละ ส่วนมากตอนนี้ไผ่ไม่ว่างนะเอาเหรอ โอ้โหหลายๆใจแน่นอน ชุดนี้แนะนำเลยว่าอันนั้นใส่โคตรดีสุดๆเลย โหใช่แน่นอนนะพี่อ่ะเรามาแนะนำ location เลย เนี่ย location ตรงนี้มันก็ดูโล่งแล้วแหละเพราะว่าเต้ยเขาออกไปแล้วแหละนั่นแหละ อุ้ยโซฟาไหมโซฟาไหมโน้ตนั่นแหละโซฟาอันนั้นน่ะดีสุดเลยที่เราถ่ายทำอ่ะแล้วเขาก็เหมือนกันแหละ <laughs> เออ มาต้องให้ละลายใจเต้ยนะโอเค ลองมาดูกัน มาโอเคโอเคหวัดดีเต้ยผมชื่อโซฟีนะครับ โอ้ยละลายใจหรือเปล่าเนี่ย มันใครวะเนี่ยแล้วใคร add แชทวะเนี่ย หรือว่ามันเป็นคนดังหรือเปล่า อันนั้นไม่รู้หวัดดีค่ะวันนี้เราโสดนะคะแล้วก็เราอยากมีแฟนนะคะอยากให้ละลายใจนะคะ <laughs> โคตรหาเต้กระจาย ใช่ไหมใช่ไหมพี่ โอ้ยโคตรละอายใจเลยโอเคกูว่าต้องแชทแล้วแหละว่าโอ้ มัน Academy อร่อยเนี่ยโอ้โหไปขนาดนั้นจริงโอเคส่งมาได้อีกนะ ก็ใช่ไหมว่าใช่แหละ <laughs> พี่เราแนะนำว่า ลองทักหาคนโสดเลย โอเคนะคะวันนี้จะละลายใจผู้ชายนะคะนายนะคะ แม่ bye bye <laughs> โอ้ โอ้ มันเสือกระทิงซึมแล้ว เว้ย โคตรแรปเลยยับโอ้ใครทำอะไรเนี่ย แม่ครับกูทำอะไรอยู่ครับ กูทำอะไรอยู่หาคนโสดอยู่คนโสดไม่มีเท่าไหร่หรอก แค่เราจะหาแฟนสักหน่อยนะ โอเคนะคะและขอแชร์ location หน่อยนะคะผมจะส่งมัชเมลโล่มาให้นะครับหรือไม่ก็แอปเปิลก็ได้นะคะ อุ้ย ละลายไอใจสาว <laughs> โอ้ฮาแตกฮากระจายแน่นอน <laughs> พี่ อย่าใจร้อน เฮ้ยเขาส่งแล้วนะอู้ พี่ร้ายกาจมากเลยนะใช่เหรอใช่เหรอโน้ต <laughs> ใช่ดิโอเค ขอดูสักหน่อยนะคะและมีอีกเรื่องนึงที่ผมจะบอกไว้ก่อนนะคะ <laughs> โอ้ยสวยสักขนาดนี้ เสือกระทิงซิมแหละโอเคไม่ได้ใส่มาเอ้ย ดีนะใส่กางเกงมาเวได้แม่งก็ เดี๋ยวแม่งช่องกูโดนแบนอีกแบนรู้ตลอดชีวิตเปล่าโอ้โห โอ้โห แหมได้การจริงๆเลยนะพี่โอ้กูว่าอย่างนั้นแหละนะ <laughs> ขอหาดอกกุหลาบได้ไหมคะถ้าซื้ออาจจะสิงกระทิงแรดก็ได้นะคะโอ้โหโอ้โหมาสักขนาดนี้โว้ย ลายใจมากเลยเนี่ยแม่งเอ้ยโอ้โหกูต้องพูดดีๆ สักคำหนึ่งกูต้องพูดดีๆ ไม่ได้แฟนพูดนะไม่ได้พูดดีๆ ว่าอย่างนั้นแหละถ้าคิดอย่างนั้นนะถ้าหากว่าเราก็อะไรดีขึ้นเนี่ย แหมโอเคเรามาเช็คกันเลยดีกว่าโอ้ยกูบอกว่าละอายใจสาวๆแหม บอแมน โอ้แม่งเอ้ยส่งมาก็เราจะพิมพ์กันว่า ขอหาดอกกุหลาบสักเม็ดหนึ่งได้ไหมเม็ดสองเม็ด <laughs> โอ้โห ไอพี่ อะไร อันนั้นน่ะคือถ่ายอยู่แล้วคืออะไรว่ามาคือมันอย่างนี้มันเอาออกมาได้ด้วย <laughs> โอเค โอ้ยอยากนอนสักครั้งหนึ่งในชีวิตผมอะ ทักซะหน่อยว่าเอามัชเมลโล่มากินหน่อย ฝากซื้อซะหน่อย ฝากซื้อให้ใครเหรอฝากซื้อให้แฟนไงใช่ไงฝากซื้อให้แฟน โอ้โห มันตอบสลายกาสักขนาดนี้โอ้ยดีใจเย่เลยเว้ย เราจะแชร์ location ให้นะคะแต่เต้ยต้องส่ง location ก่อนนะคะ ถ้าหากว่าส่ง location ได้ก็อาจจะมาในวันนี้ก็ได้นะคะโอเค โอ้ย so cute โอ้ไม่โทรศัพท์หล่นนะคะไม่รู้ว่าจอแตกหรือเปล่านะคะ แหมละอายใจสาวๆบอได้เลย <laughs> โคตรอาแตกโอ้ ว่ามันต้องอะไรวะแน่ๆแหละ แหมละอายใจกระทิงดุแล้วมั้งเนี่ย แหม เอามัชเมโล่เหรอเอ้า โอเคแชร์ location ไปแล้วเอา save ก่อนเลย โอ้โห พี่รายการจริงๆเลยนะใช่นะใช่นะโน้ต <laughs> หากระจายหาแตกแน่นอนโอเค นั่นก็มา เราก็บอกว่ากำลังจะเดินทางอยู่นะโอเค คุณเต้ยนะคะขอตอนนี้กำลังเดินทางอยู่นะครับกำลังจะไปเก็บค่าของแล้วก็จะไปที่บ้านเต้ยนะคะ รอที่ตรงนี้นะครับไม่ใช่ไปนู่นนะครับผมนะคะ แล้วก็ขอเสียงกระทิงแหละโอเคนั่นก็ตอบจบลงแน่นอนโอ้ยแม่งรายการจริงๆเลยอ่ะตามแผนอ่ะไปเลยกว่าไปดีกว่าไหม เผื่อแม่มีคนเห็นอีกอะ <laughs> โอเค แล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะ วันนี้เราจะมา โอ้ ดีใจแฮกแย่อุ้ยกูได้มีแฟนสักทีโอ้ นี่ไงยูกูดีใจแทบแย่กับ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  แม่งเอ้ย โซโล่กีตาร์แนวร็อกแม่งโว้ยนี่แน่แม่ คาราเต้นี่ มันต้องอย่างนี้อึ๊บ โอเคเยา เยา โอเคก็ได้มีแฟนสักทีหนึ่ง <laughs> โอเค โอเค ตอนนี้เราส่ง location ไปแล้วแหละ <laughs> ไม่งั้นแหละ โอ้โห อันนี้บ้านเต้ยใช่ไหม ถ้าคิดว่าน่าจะใช่แหละ น่าจะใช่แหละนะพีผมว่าอย่างนั้นแหละน่าจะบ้านของบ้านเต้ยแหละ ใช่เหรอ จริงดิ อู้ แล้วต้องไปทางไหนนะครับ อ๋อ ต้องไปทางที่ อันนี้บ้านใครเหรอครับ อันนี้คือบ้านเต้ยแต่มันเป็นมีแม่ด้วย อ่ะ เอาเหรอ จริงดิว่าอย่างนั้นแหละว่าอย่างนั้นแหละโอเค ตามแผน ตามแผนนะ ตามแผนนะพี โอเค เราจะทำตามสัญญาให้ตามแผนแน่นอนนะ ตามแผนนะ โน้ต <laughs> บอกเลยเฮ้ย เราได้เคาะประตูแล้วนะครับ หวัดดีเต้ย ผมชื่อโซเฟีย อะไรนะโซเฟียนี่ทำไมมันเป็น haircut วะ นี่เอามาร์ชเมลโล่ไหมคะ มัดเมโล่เหรอคะ เราอาซะขนาดนี้ เรานี่ตัดผมตัดทรงผม อะไรของมึงเนี่ย แม่งเอ้ยเวนกูบอกว่ากูโสดกูอยากมีแฟน แต่มึงมาหลอกแค่นี้ ไอ้โน้ตมึงมานี่ มึงมาเกณฑ์ให้กู มาเร็ว ไอ้โน้ตมึงทำให้กูสักเละเทะตุ้มเป๊ะเลยเนี่ย เว้ยเลย
คลิปใหม่ศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม เย่